สวัสดีตอนเช้าๆจ้ะพี่ไปทางไหนจะอาบน้ำสาหัวหัวก็แล้วจ้ะบ่ทันได้เป่าหอดผม ตอนนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งเนาะเจ็ดโมงครึ่งอยู่เมืองไทยจ้ะยายโสว่าสิไปเที่ยวภูจ้ะพี่น้องเที่ยวเพชรบูรณ์เนาะก็สิไปนอนอยู่พุ่นคืนหนึ่งจ้ะพี่น้องไปกับครอบครัวจ้ะนี่ก็แต่งกระเป๋าจ้ะกระเป๋าไผกระเป๋ามันจ้ะพี่น้องว่าสิไปเที่ยวยายโสบ่เคยไปยักเที่ยดอกจ้ะขับรถไปจองโรงแรมเพิ่นเขาได้เที่ยงจ้ะพี่น้อง เขาเขาโรงแรมเพิ่นเที่ยงเนาะก็สิ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งก็สิขับรถไปได้เล่าสามสี่ชั่วโมงจ้ะพี่น้องไปไปมาไปเที่ยวนำกันจ้า อันนี้ผ่านหนองบัวลำพูก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง ถึงหนองบัวลำพูแล้วจ้ะเบิ่งเด้อมาดามท่านใดอยู่ทางนี้จ้ะสิเข้าไปในตัวเมืองจ้ะแต่ว่าบ่ทันได้ฮอดดอกโอ้ยภูเขาอยู่หนองบัวลำพูจ้ะพี่น้อง ยังคงอยู่เขตหนองบัวลำพูเลยจ้ะมีแต่ภูแต่เขามีแต่ป่าจ้ะของพวกยายโสสิไปนี่ก็ไปภูเขาคือกันจ้ะแต่ละพื้นที่เนาะมาเขตนี้เนาะจ้ะดินฟ้าอากาศมื้อนี้ก็สีครึ้มๆจ้ะมีแดดภูหน่วยนี่แหมเฮาสิอ้อมภูหน่วยนี่แม่นบ่เนี่ย
เขาสิผ่ากลางเลย
Luktar krabbe.
อ่า
ผ่ากลางภูเลย
ผ่ากลางภูเลยบ่
Luktar krabbe.
เออครับสิแว่เลย
มันสิมีเป็นผ่ากลางไปเลยมันสิเป็นภูสอง
บ่อืมอันนี้อยู่ในเขตหนองบัวลำพูแม่นบ่
แม่นตัวหนองบัวลำภูอยู่ตอน
อืมพี่โจก็บ่เคยมาเที่ยเนาะพี่น้องเดินทางนำกันเด้อจ้าเดินทางนำกันอันนี้สะพานลอยเจ้าก็เจริญอยู่เด้ล่ะเนาะขนาดอยู่ข้างภูข้างหยังก็เลยอืมโอ้งามอยู่เดินทางด้วยกันก่อนจ้ะเรียกน้ำย่อยเรียกน้ำย่อยโอ้งามงามเมืองหนองบัวลำภูก็งามอยู่
มันก็
Ja, jag fick ni här mycket på la maj.
เออแม่เก็บผลไม้ล่ะเออผลไม้หลายทางนี่เขาเจ้าปลูกผักมันเป็นบ้านป่าบ้านผักเขาเจ้าเลยได้แถวนี้ไปส่งตลาดเมืองทองก็มีแต่แถวนี้แหละหนองบัวลำภูนี่แล้วมาหมอลำคือกันเดี๋ยวเบิ่งวิวโอ้ยไปหาเลาะไปหาเลาะแถวอีสานนี่ล่ะบ่ลงไปทะเลคือเขาเจ้าดอกเฮาล่ะเอาเที่ยวอีสานนี่มันเบิดเบิดซะก่อนเบิดซุหม้องซะก่อนภาคอีสานนี่ พี่น้อง บ้านเขาเจ้าอยู่ใต้ภูเลยเด้จ้ะใต้ภูใต้เขาเลย ปลูกข้าวโพดปลูกอันนั้นเนาะ
เมืองเลย Welcome to เลยอยู่ว่า
เลย
ฮอดสิเขาเลยแล้วบ่เนี่ย
เขา เขาเลยแล้ว
เลยเลย
อืมเป็นตาอยู่แรงพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่สิเข้าเลยแล้วจ้ะเรือนก็มีแต่หลังงามๆเด้อยู่เลาะภูเลาะผานี่ตอนนี้ก็เข้าจังหวัดเลยแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเข้าเขตจังหวัดเลยแล้วมาแถวนี้ก็สิมีแต่ภูเขาเนาะจ้ะภูเขาแล้วก็วิวทิวทัศน์งามจ้ะพี่น้องทางเส้นนี้เนาะผ่านหนองบัวลำภูมาแล้วทางชมวิวไปนำทางเรื่อยๆจ้ะ
เลยเลย
บรรยากาศดีมื้อ
Oh, good here, not so many car.
นี้บ่แดดจ้ะบ่แดด บรรยากาศดีมากจ้ะมีแต่สวนอ้อยสวนมันสวนผลไม้จ้ะทางนี้เจ้าเฮ็ดแต่การเกษตรหลายเนาะเราสิได้ขึ้นภูหน่วยนี้บ่นี่กะว่า
บ่บ่ได้ขึ้น
หนทางรอบแม่นบ่
อ้อมซื่อ
โอเค
มันมีขึ้นภูมีขึ้นหม้องเดียวเลยเอ้ยสองหม้อง
อืม
ขึ้นหม้องไอ้
ขึ้นภูแล้วอินเทอร์เน็ตก็บ่ค่อยมีแล้ว
งูหลาย <laughs> ป่าหลายบ่
ป่าหลายแต่ว่าก็งามอยู่เด้อโอ้ยวิวบ้านเมืองนอกพู้นเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ขี้ร้ายเด้อภาคอีสานก็ได้พู้นน่ะพู้นน่ะวิวทิวทัศน์น่ะเมืองไทยสวยๆงามๆ
เออ
โอ้เข้ามาในเมือง เข้ามาในเมืองแล้วเห็นภูเขาเมืองนี้แบบอยู่อยู่นี่เข้าเขตเพชรบูรณ์ไปนี่หรือว่าเรายังอยู่เลยอยู่
ยัง เขตเลยเด้หัวแต่เข้า
อ๋อเราก็เข้า
จังหวัด
ชุมพร
เลยแม่นบ่
เลยแล้ว
จ้ะจุดมุ่งหมายอยู่เพชรบูรณ์จ้ะพี่น้องแต่ว่าอันนี้ก็ถ่ายตามสายทางให้เบิ่งเรื่อยๆที่ผ่านเนาะพี่น้องหนทางหนทางหนทางพู้นน่ะเป็นยาวจะกล้าจากจากสวีเดนมานุ่งอันล่ำๆน่ะคนก็หัวขวนเธอทนตัวซั่นเดะ
อืม
อย่าไปนุ่งจากอายคนว่าซั่นป๊าดยอดภูยอดนี้พี่น้องเอ้ยพู้นน่ะ
มีอิหยังอยู่เทิงพู้นเขาจะแบบปักธงชาติ
ไม่มีของที่นี่
ไม่มีคน
อืมไม่มีคน อืมข้างล่างนี่เป็นป่าอ้อยป่ามัน
Only gang from
อุ้ยงามเลยล่ะเนาะพี่น้องเบิ่งแหน่งามบ่อืมสวยมากอยู่วันวัดดือตะทิตะอยู่วันโอ้บ่
เด็ จะทายทางนี่บ่
ทางนี้ก็เป็นแต่ฝนตก
เห็นแล้วภูโอ้งามงาม อืมภูหลวงว่าซั่นค่ะ เป็นหมู่บ้านนี่ก็หมู่บ้านภูหลวงแม่นบ่นี่เขาเอิ้น
บ่รู้ว่า
อืมภูหน่วยบักใหญ่พี่น้องเอ้ย หมอกน้ำหมอกเต็มเลย ต้นกล้วยนำสายทางเขาเจ้าขายของ เขาเจ้าสิหนาวเดะเนาะยามมื้อแลงเนาะนี่เนาะคนอยู่แถวนี้เนาะ อืม
ต้นไม้หลาย
มาบัดนี้บ่เห็นภูเลยพี่น้องเอ้ยตอนเอ่อเมฆเมฆบังหมดแล้วภูน่ะ
ฝนสิบ่ตกห่ำเด็กน้อยจั่ง
อยู่บ่
เบิ่ง
เบิ่งข้างทางพี่น้อง
ตอนนี้พายุมันมาทางทางลาว
รถคือหลายแท้หม้องนี้มันเป็นหม้อง
โรงบาล
ฮะหมู่บ้านคน
โรงบาล โรงบาล
โอ้โรงบาลบ่นี่โอ้โรงบาลอยู่ใต้ภูเขาบ่นี่
โรงบาลภูหลวง
โรงบาลภูหลวงซัมพ่อแม่นอยู่ใต้ภูเลยแม่นฟ้าครึ้มหรือแม่นมันมาหมอกคือแม่นโอ้น้ำคือแม่นน่ะก้อนเมฆจ้ะ
ก้อนเมฆอยู่
ก้อนเมฆบ่นี่
ไอน้ำมันออกจาก
โอ้ยวิวพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
วิวทิวทัศน์อาลางเที่
เป็นตาฝนตกแท้วะ
ยก็ติดหูผู้นั่งทางหน้าเด้อจ้ะ
I think I'm Payo.
เพราะว่ายายโสนั่งทางหลัง ติดหูหาลางเที่ยก็ได้ อ๋อติดตา
Är du rädd då?
ว่าเหลียวบ่เห็นเหลียวบ่เห็นอ่าบ้านคนเลย อายน้ำอายนั่นหลาย แต่ภูเขาก็เห็นพอมัวๆนี่ พู้นอันอันนั่นล่ะจ้ะพี่น้องเกินอันอันขาวๆไปเห็นบ่น่ะปลายภูเขาเด้นั่นน่ะแต่ว่าเราเหลียวบ่เห็นเนาะ
อีกร้อยโล
มันยังมีอีกอีกร้อยโล
ค่อยสิฮอด
อีกร้อยโลนะคะเดินทาง
เราก็สิขึ้นภูล่ะบัดนี้ ขึ้นภู
เป็นภูตลอดเลยติบาดนี่
เขาเอิ้น บ่ก็ข้ามภู ไปปึ๊บแล้วมันก็สิไปลงขี่หม้องอื่น
เรียนพี่น้อง
ลงแล้ว
โรงเรียนหนองบัวว่าซั่นว่าหั่นยังอยู่จังหวัดเลยอยู่นะจ๊ะ อืม เอ้าเคยมีหมู่อยู่เดะอยู่บ้านหนองบัวนี่ล่ะ มันผู้ใดแหน่ก็จำบ่ได้ พู้นน่ะทุ่งไร่ทุ่งนา มีคาเฟก็พานั่นโอ้ยทุ่งไร่ทุ่งนางามหลายพี่น้องเอ้ยเบิ่งด้วยตาเปล่าเนาะ อืม งาม
หน้ามันดำ
What name we go again?
หือ
บ่
Name we go.
Som ska vi åka
Ja, vad heter
เพชรบูรณ์
det? Någonting Pettersson.
เพชรบูรณ์ภูทับเบิก Vi ska åka อืม ฝรั่งก็ถามว่าหม้องใดก็เราสิไปว่าซั่น
เริ่มจริงๆ
ก็เที่ยวลืม เจ้ากอฮวกเด้อน่ะเทิงๆน่ะกอฮวกหน่อไม้ฮวกคือสิหลายคักเนาะแม่เนาะ โอ้ยเขาเจ้าอยู่นี่เขาเจ้าบ่ต้องไปหาไกลอันบ้านแถวนี้นะ หาหน่อไม้ฮวกเทิงๆนี่โลดนี่ โอ้วิวภู เบิ่งข้างนี้ร้องเพลงแบบมีความสุขเลย
ลำบากเดชพะเรา
เออ
โอ้เออแน่อยู่เด้นี่ ตอนลง
ปัวลัง
อันนี้ตอนลงอีกตัวนี้
ภูหลวง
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 อันนี้ตอนลงภู
ภูหลวง
เที่ยวขึ้นเที่ยวลง เขาเจ้าก็ปลูกการเกษตรไปเบิดได้เนาะบ่มีที่ดินว่างเลยวะตอนนี้เราก็มาจอดอยู่จุดชมวิวเนาะจ้ะพี่น้อง ถนนลอยฟ้าเนาะจ้ะจังหวัดเลยเนาะจ้ะ เดี๋ยวยายโสก็สิถ่ายรอบๆให้เบิ่งเนาะจ้ะ ถ่ายรอบๆให้ดูเนาะจ้ะ นี่แต่ภูเขาล้อมรอบจ้ะพี่น้อง ภูเขาล้อมรอบจ้ะมันก็จะปลูกต้นไม้ต้นอะไรอืม เป็นจุดชมวิวแล้วก็สิมีกาแฟมี หม้องจอดรถหม้องพักรถเนาะจ้ะ ก่อนเราสิเดินทางต่อเนาะอืม พี่น้อง สูงเติบจ้ะ เจ้าใส่เขาให้พี่น้องเอ้ย นี่เจ้าใส่เขาให้ เจ้าใส่เขาให้เนาะ น้ำภูเขา อันทางใต้น่ะแม่นอัน ทางใต้แม่นข้าวโพดบ่ อยู่วันคามาเฮ็ด อยู่วันคามาเฮ็ดเด้อบ่ลอง เอิ้นพ่อใหญ่เรามาถ่ายรูป <laughs> โอ้ยวิวงามคักลมอีกต่างหากพี่น้อง อ่า อันนี้เป็นข้าวโพดเด้อจ้ะนี่เป็นไร่ข้าวโพด ฟังทางนั้นมันไร่ข้าวโพดจ้ะ ออกดาวเรือง อืม โอ้ยงามหลายพี่น้องเอ้ย <laughs> นั่นน่ะ ถ่ายเบิ่งภู เห็นบ่ภูเขา เราเข้าไปหากินกาแฟข้ามทางมา มาหากินกาแฟกันจ้ะพี่น้องมา ต้นต้นดอกดาวเรืองเขาเจ้า ดาวเรืองดาวเรือง ดาวเรืองงามหลายกินกาแฟร้านนี้จ้ะ กินกาแฟ โอ้ยวิวทางนี้แฮงงามแฮงพี่น้องเอ้ยเอาพี่ยายแมวจะขึ้นไปได้หมดอ่ะประตูที่ว่าจะขึ้นได้ปะนี่พี่น้อง อันนี้เป็นจุดชมวิวนะจ๊ะโอ้จุดชมวิวขึ้นไปทั้งสูงๆพุ่นกับ เดี๋ยวถ่ายทั้งไต่ก่อนจ้ะป้าทั้งไต่มิตรไร่ข้าวโพดย้อนแสงจักหน่อยบ่จ้ะย้อนแสงนิดนึงอีบีแคนโกดิ้งกับกาแฟให้อยู่บ่นไม่กินกาแฟอยู่ร้านนี้มั้งเราสั่งกาแฟไปเลยจ้ะร้านกาแฟจ้ะโอ้ยงามงามงามสวยมากทั้งสองแก้วเลยไปไปนั่งรอไปพี่ซิตา
จ่ายตังค์
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ารวมเลยถ้ารวมเลยเดี๋ยวย่าจ่ายให้ลูกเออเดี๋ยวย่าจ่ายให้เอาอย่างเนี้ยพักกันเอาอย่างไงอีฟเอาไหมลูก
ไม่กินข้าวโพด
เอากินนี่ยังนะ
ไม่เอาไม่กินคำเดียว
เอาไปเอาไม่เลยอีฟนะเดี๋ยวไปชมวิวเลยจ้ะพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องไปชมวิวเทิงๆจ้ะไปชมวิวปุ่นนะซุ่มหนึ่งอยู่เทิงๆปุ่นโอ้ยบันไดไหมบันไดบันได
ทางพี่
แต่สิเห็นวิวน้ำกันนะจ้ะอันนี้อยู่เขตจังหวัดเลยอยู่มันนี่โอ้ยพี่น้องก็จะเห็นรอบๆอ่ะจักหน่อยจ้ะพี่น้องเอ้ยเห็นไหมลมแรงมากๆวิวรอบๆเลยประตูอยุวันจะขึ้นบ่ไม่ดื้อโกอึบโอ้ยคือบ่ย่านเลยลงไปทางใต้จ้ะพี่น้องลงไปข้างใต้ไปเบิ่งข้างใต้อีกเนาะแล้วก็สิไปเข้าห้องน้ำจ้ะสิไปเข้าห้องน้ำนั่นเบิ่งเบิ่งห้องน้ำเพิ่นจ้ะพี่น้องนี่ห้องน้ำนะคะพาเที่ยวได้จ้ะเด้อมื้อนี้พาเที่ยวเป็นวิวจุดหนึ่งโอ้ขี่โอลนซ่าขี่โอลนซ่าถ่ายรูปจ้ะ ที่โอลุนซาถ่ายรูปได้จ้ะอันนี้ น้ำเพิ่นเนาะจ้ะห้องน้ำนี่เพิ่นนี่มีโซลาร์เซลล์ข้างบนเอ่อถึงถึงหลังคาพร้อมดีจ้ะ เฮ็ดดีดีก็จังวะ จุดชมวิวจังหวัดเลยเด้อจ้ะทางไปภูทับเบิกเนาะ สวยสั่งกาแฟไปยังไปท่านได้กินอยู่พี่น้องค่ะไปตะถ่ายรูปจ้ะ สวยมาก กินกาแฟก่อนจ้ะพี่น้องคลิปนี้ยายโสก็สิขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเลยจ้ะเด้อ ขอบคุณผู้ที่ติดตามยายโสทั้งใหม่และเก่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า